เอาละ <coughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมอยู่ผมเอง Bsanchu นั่นเองนะครับผมนะ ในวันนี้เป็นวันที่ผมดีใจมากที่สุดเลยก็คือ รหัสผมนั้นได้ปลดแบนเรียบร้อยนะครับ รหัสผมเนี่ยโดนแบนไป 3 เดือนนะครับ หน่อยได้กลับมาสักที โอ้ ได้กลับมาสักที โอ้ สำหรับใครที่เป็นเพื่อนผมอยู่นะครับ ก็สามารถเล่นกับผมได้เลยนะครับ ตามปกติ เออ ใช่ใช่ รหัสผมได้กลับมาแล้ว เย่ วันนี้เป็นวันที่ดีใจชิบหายเลย ดีใจชิบหายเลย เออ เออ รหัส Blox Fruits ผมกลับมาแล้ว เย่ คราวนี้จะเล่น Blox Fruits ไปเรื่อยๆ ไปนะครับ จนกว่าจะเลเวลตัน โอ้ ยังอยู่ ของยังอยู่ครบหมดไหม ดูดิ โอเค ผลแต่ละผลก็อยู่ครบนั่นแหละ เออ โอเค ของไหน เรามาสุ่มผลดูดิว่ามันสุ่มได้ไหม เออ ยังไงก็สุ่มได้นั่นแหละ ไหน ใช้ 300,000 เบ เกลือ เกลือสิ้นสิ้นสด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  โอเค ไปตีโดฟากัน โอเค ไปตีโดฟากัน โอเค รหัสผม ไปตีโดฟากัน เออ โอ้ อยู่ด้วย โอเค ตีโดฟา เสร็จโจรนั่นแหละ เออ แค่มึงต้องเสร็จกู มึงต้องเสร็จกู แม่งไม่ได้อะไร ได้แต่เกลือ เกลือทั้งนั้น เส้นหาอะไรวะ โอเค เส้นผมหรือเปล่าน่ะ ไป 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 โอเค ไปฟาร์มเวลกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปฟาร์มเวลเนี่ย ผมควรจะต้องไปไหนก่อนดี จะไม่ค่อยได้ น่าจะเป็น ไปตีอะไรดีก่อนนะ เออ โอเค ถ้าไม่มีภารกิจอะไรแล้วก็ผมขอจบเพียงแค่เท่านี้แหละ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกินข้าวกันด้วยล่ะ